ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นิวัฒน์งวดวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด หก กับ เก้า ฟัน หก เจาะ หกสาม หกหก หกเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด และ เก้าเก้า ตัวเน้น หกสอง ชุด สาม ตัว ศูนย์หกสอง และ หกเก้าสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ